เป็นไรเนี่ย
ไม่สบาย
เอ้าทำไมไม่สบาย
ยุ่งอะไรอ่ะ
ทำไมไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองบ้างเลยอ่ะกินดูบุหรี่ใช่ไหมเนี่ยกลิ่นเนี่ยใช่ไหมใช่บุหรี่ไหม โอ้ย จะไปไหน
ประกาศขอเชิญนักเรียนที่มั่นใจว่ามีสุขภาพดีเข้าร่วมประกวด พี บี The Idol สองพันสิบหก เพื่อเฟ้นหาผู้ที่มีสุขภาพดีที่สุดในพรหมานุสรณ์ ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่อาคารหนึ่งห้องหนึ่งสามเก้าแล้วพบกัน พี บี The Idol สองพันสิบหก
เพื่อนๆเรามีข่าวจะมาบอกด้วยแหละฟังก่อนคือที่โรงเรียนอ่ะมีประกวด พี บี ดี Idol ด้วยแหละ
ตู้
มันคืออะไรวะ ประกวดคนสุขภาพดีอ่ะใครจะสนใจลงชื่อได้ที่เรานะโอเค
เอิญเห็นไหมว่าเขามีประกวดรักษาสุขภาพอะที่อะไรสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องไปทำเอาเองอะเอิญไม่เคยคิดจะสนใจแบบไปประกวดสุขภาพบ้างเหรอรักษาสุขภาพบ้างเหรอ ฮะ
พนันกันป่ะ
ขนาดเรื่องอะไรวะ
ถ้าเราเข้ารอบอะเลี้ยงข้าวหนึ่งเดือน
อ่าได้ถ้าเราถ้าเราเข้ารอบอะ
เราก็เลี้ยงไง
อ่าจัดไป
เนี่ยไปพนันกับเนนมา เครียดมากเลยอะต้องติดผมมาดีไอดอลไม่งั้นนะถ้าไม่ติดอะต้องเลี้ยงข้าวมันหนึ่งเดือน ทำไงดีวะ
จริงๆอะออกกำลังกายก็ได้นะเดี๋ยวลองหาในเน็ตดูก่อน เขาบอกว่าต้องออกกำลังกายอย่างน้อยอ่ะสามวันต่อสัปดาห์ ต่อเนื่องสม่ำเสมอจะได้มีประโยชน์ เอออย่าลืม warm up cool down ด้วยสามถึงห้านาที พวกอาหารก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ พวกแป้งก็งดงดไขมันก็งดงดกินผลไม้เยอะๆ ประมาณนี้แหละมั้ง เฮ้ยดูพวกนั้นดิ ออกกำลังกายแบบนั้นก็ได้นะ
เออ ก็ดีนะ
ตอนเย็นว่างๆก็มาวิ่ง วิ่งรอบโรงเรียนก็ได้
เออมาวิ่งด้วยกัน
โอเคได้ รู้ไหมว่ามันต้องกินแบบนี้อาหารแบบนี้มีประโยชน์ ดีกว่าพวกฟาสต์ฟู้ดอะไรตั้งเยอะแยะ
พวกแก วอฟเฟิลคาราเมลนมสดมาแล้ว
อย่ากิน
อร่อยออกทาง
เอิญประกวดพี บี Idol อยู่นะ
กินนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่ได้ เดี๋ยวสุขภาพไม่ดีเดี๋ยวก็อ้วน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้เข่งเลยนักหนากินนิดเดียวเอง ให้เอิญมันกินชิ้นหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวเรากินไม่หมด เออ รู้เปล่ามีข่าวจะมาเมาส์เรื่อง จำคนที่ชื่อเฟิร์นได้ไหม เขาว่าเข้าเข้าแข่งประกวด พี บี Idol ด้วยแหละ แล้วก็เห็นว่าเป็นตัวเก่ง เมื่อก่อนเขาผมฟูเหมือนแบบเยเพิงเลย
มึงก็ไปว่าเขา
นี่ถ้าเกิดเอาถ้าเกิดเขาปล่อยผมนะแบบรู้จักพี่เสกโลโซไหมเหมือนเลยมึง แต่ว่า แต่ว่าเนี่ยตอนเนี้ยเห็นว่าเขามีสูตรเด็ดอะไรไม่รู้เขาเข้าประกวดอ่ะเขาไปยืดไม่รู้ยืดผมหรือเปล่าแต่ผมเขาตรงขึ้นเยอะเลยอ่ะ เออ
เขาดูแลสุขภาพไงดังนั้นปิ้นอย่ากินแบบนี้อีกนะ
มันไม่เกี่ยวกับผมมั้ง อุ๊ย แล้วก็เบลอีกคนหนึ่งที่เข้าประกวดอ่ะ ชื่อว่าแก้มแดงๆอ่ะ เขาว่าทาทาแก้มมา ไม่รู้ว่าทาแก้มมาจริงหรือเปล่าหรือว่าไปกินอะไรเสริมมา ดูข่าวเกินไปด้วย เฟกไหม
อย่าไปนินทาเขาดิไม่ดีไม่ดี
อุ๊ยเราแค่พูดเฉยๆไม่นินทาเออกินกินกันเถอะกินมากกินมาก
กินกิน
กินนิดดีกว่า
เฮ้ยเพื่อนๆเรามีข่าวดีกับข่าวร้ายจะมาบอกเอาข่าวไหนก่อน เอาข่าวอะไรก่อน ข่าวร้ายคือเมื่อกี้เราวิ่งมาเหนื่อยมาก แพ้แล้ว แล้วข่าวดีล่ะ
ข่าวดีก็คือเนมกับเอิญผ่านการเข้ารอบประกวด พี บี Idol เออ นั่นดิเราไปถึงติดได้ไงวะ
ที่เราปิดได้นั้นเพราะว่าเรากิน เจเล่บิวตี้กินแล้วผิว
พันดี สุขภาพดี ความรู้เยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ค้ำจุนโลก อืม นี่แหละสาเหตุ
เอิญ
เราเจ๊ากันแล้วนะ
เนมเนม คืนนี้เราไปดูเหล้ากินคาราบาวกันไหม
เฮ้ย
ดูคาราบาวกินเหล้ากันไหม
เฮ้ย
ถูกแล้วไปไหมไปไหมได้บัตรฟรีมา
เออคือว่าเวียขอโทษแม่เราขอไว้อ่ะคืนนี้แม่เราขออ่ะ
ขอไม่ให้ไปเหรอวะ
ขอตามไปดูด้วยดิ
ไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ พี บี The Idol สองพันสิบหก ครั้งนี้เราได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ล้นหลามเลยกันทีเดียวนะครับ จากผู้เข้าแข่งขันกี่คนนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับ และวันนี้เราจะมาเฟ้นหาผู้ชนะเลิศเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ของรายการ พี บี The Idol สองพันสิบหก ครับ
เอาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเชิญคนแรกเข้ามาเลยครับผม
อืม คนนี้ก็ดูโอเคนะครับ คุณคิดว่ายังไงบ้างครับ
อ๋อ คนนี้ผมว่าเขาเตี้ยไปหน่อยนะครับ
แต่แต่ผมคิดว่าความเตี้ยมันไม่ใช่อุปสรรคในการมีสุขภาพที่ดีนะครับ
คุณว่าไงครับ
สุขภาพสุขภาพดีเหรออย่างเงี้ย
คุณกำลังดูถูกคนที่มีส่วนสูงน้อย คุณ คุณ พวกคุณสองคนทำไมถึงคิดว่าการมีสุขภาพที่ดีจะต้องมีส่วนสูงมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไป ทำไมพวกคุณคิดอย่างนั้น คุณส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ก็มีความ สุขภาพที่ดีเหมือนกัน ผมจะต่อสู้เพื่อคนที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซน
เอาแหละเอาแหละแล้วถึงเวลาแล้วนะครับ เรามาลงคะแนนกัน
อืม
เริ่มจากคุณเลยครับ
โอ้ย คนนี้
ผมเห็นด้วยกับคุณนะครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนพศรช่วยมงสกุลค่ะ เป็นตัวแทนของห้องหกทับสอง
อืม อะไรที่ทำให้คุณคิดว่าคุณมีสุขภาพดีครับ
เออพักผ่อนเพียงพอก็ออกกำลังกายค่ะ
เอ่อแล้วคุณมีความมั่นใจไหมครับว่าคุณจะเป็นผู้ชนะในการประกวดครั้งนี้ครับ
มั่นใจค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
อืม เอ่อ คุณมีสุขภาพที่ดีนะครับ คุณทำยังไงถึงมีสุขภาพที่ดีอย่างนี้ครับ
ก็ออกกำลังกายบ่อยๆแล้วก็สวยค่ะ
โอ้โห โอเคครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิศยาศรีรณชัยค่ะ
อ๋อ อะไรที่ทำให้คุณคิดว่าคุณมีสุขภาพที่ดีครับ
มีหุ่นที่เรียวสวยแล้วก็หน้าที่ perfect ค่ะ
อืม คุณเป็นคนมั่นใจมากเลยนะครับ อะไรที่ทำให้คุณคิดว่าคุณมีหน้าที่ perfect มากครับ
แก้มแดงกินแครอทแล้วก็กินมะเขือเทศค่ะ
อื้อหือคำตอบออกมาแล้วนะครับ ผมคิดว่าคุณ ไม่ผ่านครับ อืม คนนี้เขาก็ดูโอเคนะครับ หน้าตาเขาดูมีออร่าเปล่งปลั่งมากเลยครับคุณ
ใช่ครับผมอยากเห็นมากเลยว่าใครเนี่ย ขอเชิญตัวจริงมาหน่อยครับ
ตัวจริงอะอยู่ไหนตัวจริง
ไหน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 
ใช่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 งั้นเราก็ได้ครบ เอาละครับ จากการตัดสินกรรมการทั้งสามท่านจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ พี บี Idol สองพันสิบหก เราได้ตัดสินกันแล้วว่าผู้ที่มีสุขภาพดีตามมาตรฐานของ พี บี Idol สองพันสิบหก ได้แก่ท่านแรก
ขอแสดงความยินดีกับคุณนพศรช่วยสกุลครับ
และคนที่สองได้แก่
นายวงศธร
วงทองครับผม และสุดท้ายผู้มีสุขภาพดีที่สุดในรายการ พี บี Idol สองพันสิบหก ได้แก่
ขอแสดงความยินดีกับ
นางสาวอังริสาสุขแจ่มชั้นม หก
ไม่รอให้ฟ้าดินลิขิตไม่ปล่อย ชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร
ด้วยกับผู้เข้าประกวดนางสาวเฟิร์นนะครับคุณทำยังไงถึงมีสุขภาพที่ดีและผมที่สวยขนาดนี้ครับ
จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน
ขอให้รักษาความดีมีสุขภาพดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ตั้งแต่ วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
จากที่รับชมไปนะครับ การมีสุขภาพกายที่ดีเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆเลยก็คือ หนึ่ง การออกกำลังกาย การออกกำลังกายของเรานะครับ อย่างแรกเลยก็คือการอบอุ่นร่างกายอย่างน้อย สามถึงห้า นาที เพื่อไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับจากบาดเจ็บได้ง่ายครับ ต่อไปการออกกำลังกายของเราเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามสิบ นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับ และอย่างน้อยเราต้องออกกำลังกาย สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์นะครับ ต่อไปนะครับ สอง การมีสุขภาพกายที่ดีเนี่ยเราต้องรู้จักการพักผ่อนครับคำว่าพักผ่อนของเราก็คือ หนึ่ง จะต้องนอนหลับอย่างน้อย แปด ชั่วโมงต่อวันนะครับ สอง พักผ่อนของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าต้องนอนอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าอาจจะหมายถึงการทำงานอดิเรก ดำน้ำปลูกปะการัง หรือว่านั่งสมาธิก็ถือว่าเป็นการทำงานอดิเรก พักผ่อนหย่อนใจอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเราจะต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะครับ อย่างเช่น การดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าการกินอาหารไม่ตรงเวลา กินอาหารไม่ครบห้าหมู่ หรือว่าการ นอนดึกนะครับ ต่อไปการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเราจะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วย สิ่งแวดล้อมของเราก็คืออะไร อย่างแรกเลยก็คืออยู่ในที่ที่ปราศจากเชื้อโรคหรือและก็มีสุขสุขอนามัยที่ดีนะครับ หรือว่าอยู่ในสังคมที่ดีก็ถือว่าจะทำให้เราเรามีสุขภาพร่างกายที่ดีด้วยครับ